ลอตเตอรี่ เลขท้าย9339ก็ซื้อได้แล้วจ้ะ
อ๋อตาเพิ่นบอกให้ซื้อ3993บ่
จ้า จ้าจ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับวันนี้ก็เดินทางมาหาป้าสถาพรนะครับมาเพื่อ เนาะขอเลขเด็ดๆในทุกวันพระนะครับทุกวันพระ ป้าสถาพรก็มาแล้วเด้อ FC เด้อ เดี๋ยวได้ตัวไหนเดี๋ยวเราคงรู้กันนะครับ
ได้
ครับ
เลขไปเมื่อวันพระ ที่มา
วันพระที่แล้ว
จ้ะ แล้วก็ไปนอนฝันว่า มีคนแก่เอาทองมาให้3เส้น เส้นใหญ่เท่านี้เส้นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กเหมือนหนักบาทหนึ่งแล้วก็
ครับ
เหมือนหนัก5 บาทแล้วก็1 บาทแล้วก็50 ตังค์อย่างนี้นะ หนูว่าจะมีเก้ามี
จะมีโชคมีลาภที่นี่
จ้ะ อะไรอีกบ่
ครับจะได้อีก โอ้งวดที่แล้วได้เยอะบ่
จ้ะ ก็ได้อยู่
สาธุเด้อตาเซเด้อยายมีตาจันเด้อหลักกิโลให้โชคเนาะ วันนี้ก็ป้าสถาพรก็มาแล้วนะครับมาทุกวันพระ มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพิมพ์สาธุสาธุแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มาขอโชค ขอเลขเด็ดๆกับตาเซกับยายมีกับตาจันกับ ศาลปู่ตา สาธุเด้อ
นอนฝันกลางวันอีกต่างหาก
กลางวันก็ฝันวะ
จะนอนกลางวันอ่ะนอนฝันอ่ะ
อ๋อ
ว่าได้ทอง เลย ตายายบอก มาก็เอาตังมาให้ตายายดูด้วยเด้อลูกว่าเอามาแล้วค่ะนี่
โอ้เอามาให้ตายายดูแลสาธุสาธุ
อันนี้ก็มาขอโชคขอลาภคุณตาคุณยายอีกแหละ
ครับ
คนเจ้าสมโชคสมเยศเด้อตายาย ลอตเตอรี่ เลขท้าย9339ก็ซื้อได้แล้วจ้ะ
อ๋อตาเพิ่นบอกให้ซื้อ3993บ่
จ้า จ้าจ้า
ก็ซื้อให้แล้ว
จ้าซื้อได้แล้วนี่
ก็นำเงินนำทองมาให้ดูแล้ว
จ้า สาธุสาธุสาธุ ตาคุณยายลูกหลานมา วันนี้วันพระก็มากราบไหว้ตายาย สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ
สาธุเด้อตายายเด้อ
ตายายเด้อลูกหลานมา แล้ววันนี้
นำเงิน
วันพระจากนำเงินมาให้ตายายดูเลยนี่ที่ถูกหวยได้จ้ะ แบ่งพันแบ่งร้อยแบ่ง500จ้ะสาธุสาธุสาธุตาต้องใจต้องใจก็เอาไป จ้ะเหลือก็ให้ลูกให้หลานสาธุ เชิญคุณตาคุณยายมารับประทานอาหารหวานข้าว สาธุ เพลชื่อเพลปรีเด้อตายายชื่อมาโฮมโอภาษา วันนี้เจสามคุณเจ้ายมหวยหกภาษา ชื่อมาโฮมโอภาษาเด้อตายาย
วันนี้มีผลไม้มาให้
จ้ามีผลไม้มีขนมข้าวต้ม
ด้วย
สาธุสาธุอันนี้ก็ถูก ตัวเลขขอโชคขอลาภคุณตาคุณยาย สาธุ โอ้คุณครู
8มาแล้ว
เลข8มาแล้ว 8วันนั้น893เนาะ
ครับ
จ้ะ คุณยาย ถูก16ดอกลูกหลานไหว้ดวงวิญญาณ คุณตาคุณยายอยู่ไหนก็ให้มารับรู้รับทราบ เอาคุณครูเนาะจ้ะ
ครับ
ลูกหลานเวลาวันพระก็มาเส้นไหว้
ตาซีจะมีตาจันเด้อ
ให้ตาให้ยาย ตาเซยายมีตาจันตาทวดยายทวด
ครับ
ทุกดวงวิญญาณเลยสาธุ หลานขอโชคขอลาภขอให้ได้โชคได้ลาภ
สาธุสาธุ
สมใจปรารถนาสาธุ
លក់គោលក់ក្របីបាន20000អើយចាត់ អើយចាត់
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
สาธุ
โตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุคุณตาคุณยายคุณเจ้า โมเด้อตายายจืนมาโฮมอุปสาบายตึนมนี่จืนสาม คุณเจ้าโยโมเซนอตายายโฮปสา สาธุสาธุจืนมาโฮมอุปสา โฮปสาเด้อตายาย โนเบียดโนจะง่ายคุณจืนมาโฮมอุปสา มารับประทานอาหารเด้อคุณตาคุณยาย ล้างไม้ล้างมือจ้ะ
ประชากรนะครับนั่งสมาธินะครับเพื่อจะ สื่อถึงดวงวิญญาณตะเซยมีตะจันหลักกิโลให้โชคนะครับก็ นั่งสื่อถึงวิญญาณของ ยายมีด้วยตะเซด้วยตะจันด้วยเนาะ นะครับผู้ชม สาธุเด้อขอให้มีโชคมีลาภขอให้รวยๆเฮงๆ ขอให้ถูก2ตัว3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อย่าเด้อ ตะเซด้วยยายมีตะจันนำเนาะ สาธุสาธุ มาสีแล้วนี่ ไม่รู้จะเป็นสีอะไรนะ4 8 4 8 4 8 4 5หรือเปล่า น่าจะเป็น845เดี๋ยวรอให้สักครู่ก่อนรอไหม้ให้หมดก่อนนะ หน้าศาลตาจันมี35นะครับ FC หน้าศาลตาจันมี35แล้วก็มี7 75 35แล้วก็75 18หน้าศาลตาเซ ครับ นี่เลขทูบจะหมดละ 845ออกแล้วนี่ สว่างจ้าขึ้นแล้วค่อยๆสว่างขึ้นแล้วสว่างขึ้นแล้วสว่างขึ้นแล้ว เอาถ้าจะเป็นเลข5จริงๆก็สว่างขึ้นแรงกว่านี้อ่ะ สว่างขึ้นให้แรงกว่านี้845
4 กับ 5 เป็น 9 ก็ได้นะคะ
5อ่ะ นี่คือเลขเอาเลข89มาแต่ไหนเลข893
893วันพระก่อนค่ะ
โอ้วันพระก่อน
จ้ะ
วันพระก่อนนี้ได้ตัวนี้
จ้ะตัวนี้แล้วล้วง
893
จ้ะล้วงปิงปอง
ล้วงปิงปองได้21
จ้ะ วันนี้ได้845
งวดนี้ได้845พระนี้นะครับคุณผู้ชม
จ้ะวันพระนี้845
เดี๋ยวจะล้วงปิงปอง2ตัวอีกเหมือนเดิมไหม อะไร คือ
ก็แล้วแต่เอายังไงดีคุณครู หรือจะเอาแต่แค่นี้ก็ได้เนาะหรือยังไงจ้ะ
ครับ แค่นี้ก็ได้
จะได้ไม่เยอะตัว
ครับจะได้ไม่เยอะ
จ้ะ 4 บวก 5 เป็น 9ก็ได้8 9
ครับ
จ้ะ เลขออกวันอังคาร
งวดนี้เลขออกวันอังคารด้วย
จ้ะ
วันแข็งด้วยนะ
อาจจะมี9ก็ได้เหมือนงวด
วันแข็งด้วย
ที่ผ่านมา
ครับ
หนูว่ามี9ก็มี9จริง
งวดนี้อาจจะมี 9อีก
ๆหนูเอาตรงนี้เลยนี่079 แล้วหนูก็ตีเป็น019ตี7เป็น1
ครับ ครับ ป้าสถาพรจะให้เด็ดอะไรเลขเด็ด เด่นๆเลยงวดนี้ วงกลมให้แบบเด็ดๆเลย
งวดนี้ถ้าเลขที่ชอบก็คืออันนี้ค่ะ
เลขชอบ
อันนี้
ตัวบนเนี่ย
จ้ะแล้วก็อันนี้ด้วย
ไหน
21
ตัวไหน
นี่21นี่นะจ้ะ
ตัว 893นี่วะ
จะ893นี่
แล้วก็21
จ้ะ
อ๋อ ให้เด็ดให้เด่นเลย
จ้ะคิดว่าจ้ะ
คิดอ๋อครับ
อันนี้845นี่ก็เอา4ไปบวกกับ5ก็เป็น9ก็ 89เหมือนกัน
อ๋อ 89เหมือนกันข้างหน้า
จ้ะ
นี่นะครับป้าสถาพรให้แล้วนะครับงวดนี้บอกว่าเด่น
จ้ะ จ้ะ
893แล้วก็21 893แล้วก็21ให้เด่นตัวนี้เลย
ก็ตัดซื้อ2ตัวด้วยอันนี้
ซื้อ2ตัวด้วยคือ8998
จ้ะ
อ๋อ
3 3 9 3 3 9อย่างนี้นะจ้ะ
ครับ 9339ด้วย
จ้ะ
นะครับ FC ชมนะฮะ
แค่นี้แหละ
ก็ได้แล้วเนาะสำหรับตัวเลข
จ้า
ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะได้ลาตาเซ
จ้า
ยายมีตาจันกัน
ลายาย
ลาตายายกัน ส่วนเลขทูบนะครับ ก็ตัวนี้เลยเด้อนี่
สาธุตายายเอ้ยหกสาใจเธอจะเลี้ยงได้เลี้ยงเจอ
8 4 5
แบบบัดขัดถอยตุบอนตุตี ขอบคุณเจ้ามันเจ้ามันเรียบสาธุ สาธุ
สาธุสาธุเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ถูกลอตเตอรี่ตัวเลขใหญ่ๆ
ลูกหลานมาหาตาหายายทุกวันพระตามสัญญา
ครับ
คนมาก็ได้คนไม่มาก็ขอให้ได้เหมือนกันเลยเด้อตายาย สาธุสาธุ มีใครเขาขยันเท่าหนูหรอก
ครับ
หนูมาได้ทุกวันพระ
มาได้ทุกวันพระเลยขยันมาก
จ้ะ อันนี้ไหมคุณครูที่คุณนายเมืองนอกให้
ป้าสถาพร
หนูดูใน YouTube อ่ะ
ครับ
อ๋อใบนี้บอก
ทุสาธุ
สาธุ สัมภเวสีที่อยู่ข้างนอก
ครับ
เอาเข้าไปข้างในไม่ได้ก็เชิญมารับประทานตรงนี้เด้อ ตายายจะโจตรงข้างกระนอกบ้านเป็นจืนโหมกษาปักเรื่องนะจ๊ะจ้า บางดวงวิญญาณเขาเข้าไปข้างในไม่ได้ คนอื่นเขาอาจจะไม่ทำอย่างนี้หรอกแต่หนู พ่อหนูเป็นอาจารย์
อ๋อ ครับ ต้องทำแบบนี้
จ้ะแล้วพ่อหนูให้ทำแบบนี้ พ่อแม่ให้ทำแบบนี้
ครับ
พอเราตีแล้วเราปั๊มทุกอย่าง ถ้วยชาม สาธุ ตายาย
นะ
อุปสาเด้อตายาย
ไปทาง บ้านเลย
สาธุ อุปสาใบเด้อจะในคุณเจ้า เดี๋ยวไปอุปสาคุณเจ้าบันโชคบันเรียบเด้อตายายเด้อสาธุสาธุ
ผีทางอื่นมันไม่กล้าเข้ากินทางนี้หรอก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว นะครับคุณผู้ชมนะครับ FC นะครับสำหรับตัวเลขของป้าสถาพรเนาะ2วันพระวันพระที่แล้วก็ให้893แล้วก็21นะครับ893แล้วก็21นะครับสำหรับพระนี้มาจุดก็ได้คือได้845 845นะครับให้ FC ให้คุณผู้ชมเอาไปพิจารณาดูเด้อสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับสาธุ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  แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ